สัประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง หือ ความผันผวนของพลังเมื่อกี้มันหายไปแล้วอย่างนั้นหรือหรือว่าเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา สถานการณ์ภายในตระกูลของพวกเราเป็นยังไงบ้างเราโยนลูกหลานไปกว่าล้านคนลงในศาสตร์โลหิตแล้วแต่พลังงานก็ยังไม่พอที่จะค้ำจุนค่ายกลขนาดใหญ่ได้พวกลูกหลานที่จับมาจากตระกูลหลิงตระกูลสื่อตระกูลเหยาก็ถูกโยนลงศาสตร์โลหิตไปหมดแล้วถ้ามันยังไม่พออีกงั้นคงต้องเอาลูกหลานตระกูลเราโยนลงไปข้าต้องการพลังงานมากพอที่จะทำตามขั้นตอนสุดท้ายของการปรุงโอสถได้สำเร็จถึงขั้นจะเอาลูกหลานตระกูลเราเองโยนลงศาสตร์โลหิตเลยอย่างนั้นหรือแบบนั้นพวกผู้อาวุโสหลายคนต้องคัดค้านแน่พวกที่ขัดขวางเจ้าก็น่าจะรู้ว่าต้องจัดการยังไงเพื่อที่จะก้าวไปถึงระดับนั้นให้สำเร็จข้ายอมแลกทุกอย่างจำไว้ว่ายอมแลกทุกอย่างถ้าพลังงานที่ใช้เติมค่ายกลยังไม่พอก็โยนลูกหลานของเผ่าวิญญาณของพวกเราลงไปในศาสตร์โลหิตซะถึงกับต้องเอาคนของเผ่าวิญญาณโยนลงไปในศาสตร์เลยอย่างนั้นเลยนี่มันเปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าเจ้าก็น่าจะเข้าใจนะเพื่อให้ไปถึงระดับนั้นข้ายอมแลกได้ทุกสิ่งจำไว้ว่ายอมแลกทุกอย่างไม่ว่าจะตระกูลหรือสายเลือดต่อหน้าพลังอำนาจสูงสุดของพวกนั้นเสียสละทิ้งได้ทั้งนั้นถ้าข้าล้มเหลวตระกูลวิญญาณก็ต้องถูกพวกพันธมิตรสวรรค์ทำลายสิ้นซากอยู่ดีถึงตอนนั้นเจ้าคิดหรือว่าจะหนีพ้นจากการแก้แค้นของพวกมันได้โดยไม่บุบสลายไปนะ แต่ไม่ต้องห่วงพอขั้นขึ้นเป็นระดับเจ้าจักรวาลยุทธได้เมื่อไหร่ข้าจะช่วยเจ้าทุ่มสุดตัวเพื่อช่วยเจ้าทะลวงคอขวดของเจ้าให้ได้ถ้าเราร่วมมือกันทั่วทั้งทวีปหรือแม้กระทั่งโลกกว้างก็จะต้องสยบแทบเท้าเราเปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าถ้ามีใครหน้าไหนขัดขวางเราเจ้าคงรู้นะว่าต้องทำยังไงเข้าใจแล้วข้าเข้าใจดีข้าจะปฏิบัติตามคำสั่งของท่านเฮ้เปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่าช่างเชื่อฟังยิ่งกว่าเมื่อก่อนเสียอีกถ้าข้าได้เป็นเจ้าจักรวาลยุทธข้าก็จำเป็นต้องการเปลวเพลิงแห่งชีวิตดีๆสักดวง ดีดีมากหุ่นเทียนตี้ตระกูลวิญญาณศาสตร์โลหิตเรียกวิญญาณ ท่านเปลวเพลิงกลืนกินความว่างเปล่านักโทษของเราเกือบหมดแล้วแต่พลังงานของค่ายกลยังเหือดแห้งอยู่เลยงั้นก็เอาลูกหลานตระกูลเราโยนลงไปตะตระกูลเราท่านท่านจะบอกให้เราโยนลูกหลานของตระกูลเราลงศาสตร์โลหิตด้วยอย่างนั้นหรือใช่แล้วเลือกพวกแก่ๆกับพวกอ่อนแอไปก่อนถ้ายังไม่พอก็เลือกพวกนักรบระดับต่ำถ้ายังไม่พอก็เอาพวกเด็กกับผู้หญิงแต่ว่า นี่เป็นคำสั่งของหุ่นเทียนตี้ใครกล้าขัดขวางก็คือจุดจบของมันเข้าใจแล้วขอรับพวกเราจะรีบดำเนินการทันที หุ่นเทียนตี้ข้าขออวยพรล่วงหน้าให้เจ้าความปรารถนาของข้าเป็นจริงแล้ว
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ